มาดูวิธีการปรับสภาพเครื่อง คอมพิวเตอร์เพื่อให้สามารถใช้งานโปรแกรมได้ อันดับแรกก็คือการติดตั้งฟอนต์เพิ่มเติม ซึ่งผมได้กล่าวไปแล้ว นะครับ อันดับที่ 2 ก็คือ การปรับขนาดหน้าจอ ของเครื่องคอมพิวเตอร์ วิธีการก็คือไปที่ Start ไปที่ Control Panel แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ Display ตรงนี้นะครับ พอดับเบิลคลิกเสร็จแล้วเราไปที่ Change Display Setting เสร็จแล้วเราไปที่ Resolution ก็คือความละเอียดหน้าจอ นะครับ โปรแกรมงานทะเบียน จะทำงานได้ต้องมีขนาดหน้าจออย่างต่ำ 1024 คูณ 768 เพราะฉะนั้น ถ้าเราตั้งความละเอียดตรงนี้ สามารถทำงานโปรแกรมได้ แต่ถ้าเราตั้งความละเอียด 800 คูณ 600 อันนี้จะทำงานโปรแกรมไม่ได้ นะครับ อย่างต่ำต้อง 1024 คูณ 768 นะครับ หรือละเอียดมากกว่านั้นก็ได้แล้วแต่ นะครับ แต่ถ้ายิ่งละเอียดหน้าจอ ตัวฟอร์มต่างๆ อะไรก็จะเล็กทำให้ดูลำบากนะครับ ครับ อย่างต่ำต้อง 1024 คูณ 768 นะครับ ในที่นี้ผมตั้ง 1024 คูณ 768 อยู่แล้วนะครับ ครับ ในส่วนต่อไปที่เราจะต้องตั้งนะครับ ก็คือเครื่องพิมพ์ ไปที่ Start ไปที่ Device and Printer นะครับสำหรับเครื่องพิมพ์นั้น โปรแกรมจะพิมพ์ออกเครื่องพิมพ์ที่ ต่ออยู่ นะครับ ในที่นี้เครื่องพิมพ์ที่ต่อกับคอมพิวเตอร์คือ LaserJet 1020 เพราะฉะนั้น เราให้ไปคลิกขวาที่ HP LaserJet 1020 แล้วเลือกคำว่า Set as Default คือตั้งเป็นเครื่องพิมพ์หลักที่เชื่อมต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์ นะครับ เสร็จแล้วก็ คลิกขวาอีกครั้งหนึ่งเลือก Print Preference นะครับ แล้วก็เปลี่ยนขนาดกระดาษ A4 เป็น Legal นะครับ แนวตั้ง ทำไมต้องเปลี่ยนกระดาษ A4 เป็น Legal ก็เพราะว่า ในปพ.1 หรือใบ transcript นะครับ ตาราง จะใหญ่ ข้อมูลจะเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้ง A4 แล้วก็พิมพ์ออก A4 ขอบข้อความบางส่วนอาจจะหายไป แต่ถ้าเราตั้ง Legal อันนี้ A4 คือเล็ก นะครับ แต่ถ้าเราตั้ง Legal ขนาดกระดาษใหญ่ขึ้น แต่เวลาเราพิมพ์เราก็ใส่กระดาษ A4 เพราะฉะนั้นตาราง ขอบข้อความก็จะไม่หายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ให้เปลี่ยนปรินเตอร์จาก A4 เป็น Legal นะครับ แล้วก็ Apply แล้วก็โอเค การเปลี่ยน A4 เป็น Legal นั้นทำแค่ครั้งเดียวพอครับ ครับอันนี้คือวิธีการตั้งเครื่องพิมพ์ นะครับ อันดับต่อไปก็คือว่า ในกรณีที่เมนูบาร์ไม่เป็นภาษาไทย นะครับ สามารถแก้ไขได้โดยไปที่ Control Panel นะครับ แล้วก็เลือก Region and Language ตรงนี้ นะครับ ถ้าเมนูบาร์ไม่เป็นภาษาไทยก็ Region Language ตรงนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไป เสร็จแล้วให้เราเลือกที่ หน้าสุดท้ายตรงนี้ Administrative นะครับ แล้วคลิกที่ด้านล่าง Change System Locate นะครับ ตรงนี้ ก็คือเปลี่ยน ระบบตำแหน่งที่อยู่ ของคอมพิวเตอร์ที่ใช้ก็คือเลือกประเทศนั่นเอง นะครับ คลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปเสร็จแล้วก็เลือกประเทศ นะครับ current system locate นะครับ ปัจจุบัน อยู่ที่ตรงไหนแล้วก็บอกไทย Thailand แล้วก็โอเค นะครับ และ apply แล้วก็โอเคนะครับ ต่อจากนั้นโปรแกรมก็จะให้ restart พอ restart เข้าโปรแกรม บูตมา เข้าโปรแกรมก็เมนูบาร์ก็จะเป็นภาษาไทย นะครับ ครับ ในส่วนต่อไปเราจะมาดูวิธีการสำรองข้อมูลเรียกใช้ข้อมูลสำรองแล้วก็ปรับเวอร์ชัน นะครับ พร้อมกันไปเลย ตอนนี้ผมได้ติดตั้งโปรแกรมเวอร์ชัน 6.03 เวอร์ชันเก่า นะครับ ผมก็เล่นเวอร์ชันเก่าไป ปรากฏว่าไปดูที่อินเทอร์เน็ต ปรากฏว่ามีเวอร์ชันใหม่ขึ้นมาคือ 6.04 นะครับ 6.03 ก็คือ ยังเป็น O-NET 8 วิชา แต่ปีนี้เป็น 5 วิชา ร้อยละอะไรต่างๆ เปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่า โปรแกรมงานทะเบียนเปลี่ยนเกือบทุกปี เพราะฉะนั้นก็มีการปรับเวอร์ชันเกือบทุกปีนะครับ ตั้งแต่ ผลการเรียน 3 ช่อง 4 ช่อง ไม่มี O-NET มามี O-NET อะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูที่เว็บไซต์ผมเรื่อยๆ ถ้าเลขเวอร์ชันเปลี่ยนก็ดาวน์โหลดตัวใหม่ไปใช้นะครับ ทีนี้ข้อมูลก็สามารถที่ดึงจากเวอร์ชันเก่ามาได้อ้าวมาดูวิธีการนะครับ เราไปที่โปรแกรมงานทะเบียน 6.03 เวอร์ชันเก่า เข้าโปรแกรม นะครับ แอดมินเลข98 ตัวเข้าโปรแกรม ครับ เมื่อเข้าเรียบร้อยแล้ว นะครับ เราไป ดูที่ว่านักเรียนโอเคครับ มีนักเรียนอยู่ มีข้อมูลเก่าอยู่ ไปที่จัดการระบบ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่สำรองข้อมูลก็ได้ หรือไปที่จบการทำงานก็ได้ เพราะว่าที่จบการทำงานก็จะมีการสำรองโดยอัตโนมัติตรงนี้ Backup TB 603 วันที่ เดือน 2 2559 23 กุมภาพันธ์ 2559 ตรงนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราคลิกตรงนี้ โปรแกรมก็จะสำรองโดยอัตโนมัติ นะครับ วิธีการก็ไปดูที่คอมพิวเตอร์ไปที่ Drive C ตรงนี้ครับ เป็นการ backup งานทะเบียนเวอร์ชัน603 วันที่ 23 นะครับ กับอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีการสำรองข้อมูล ผมจะทำให้ดูนะครับ ผมเข้าโปรแกรมแอดมินเลข98 ตัว ไปที่จัดการระบบ นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่สำรองข้อมูล นะครับ เสร็จแล้ว เนื่องจากว่ามันจะเอาข้อมูลในโปรแกรมไปเก็บไว้ เพราะฉะนั้น ให้เครื่องลูกหยุดการทำงานคือ จบออกจากโปรแกรมงานทะเบียน นะครับ ตอนนี้ก็สมมติว่าเครื่องลูกจบหมดแล้วเราก็ตอบตกลง พอตอบตกลงเสร็จแล้วเราก็ ต้องชี้ไปยังตำแหน่งก็โฟลเดอร์ที่จะจัดเก็บ นะครับ แล้วก็เลือกได้โฟลเดอร์ ในที่ผมก็เสียบ handy drive ซึ่งว่าเป็นไดดีแล้วกัน นะครับ ได้ดี เสร็จแล้วต่อจากนั้นผมก็ select พอ select ขึ้นมาก็คือตรงนี้ชี้ไปยังไดดีนะครับ แต่ยังไม่มีโฟลเดอร์ย่อย ทำโฟลเดอร์ย่อยให้เป็นระเบียบนิดนึงนะครับ ผมก็สร้างโฟลเดอร์ย่อยขึ้นมานิดนึง พยายามเป็นภาษาอังกฤษถ้ามี เว้นว่างก็ underscore นะครับ ผมพิมพ์คำว่า backup ครับ TB 603นะครับ ใส่วันที่นิดนึงนะครับ ใส่วันที่นิดนึง จะได้รู้ว่าเรา backup วันไหน นะครับ แล้วก็ต่อจากนั้น enter enter ปั๊บ ก็จะสร้างโฟลเดอร์ แล้วก็ตอบโอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะเห็นตำแหน่งชี้คือได้ดีนะครับ โฟลเดอร์ตรงนี้ backup นะครับ แล้วก็ตกลงบันทึก ก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมขอจบออก ไป ครับ ไปที่ คอมพิวเตอร์ไปที่ไดซีนะครับ ตรงนี้คือ จบการทำงานแบบอัตโนมัติ นะครับ ผมไปที่ไดดี นะครับ backup TB 603 ตัวนี้นะครับ ก็คือ อัตโนมัติไม่ใช่อัตโนมัติ เกิดจากเมนูสำรองข้อมูล แล้วก็เลือกได้แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ย่อยนะครับ อันนี้คือการสำรองข้อมูล ต่อไป เรามาดู ปรับเวอร์ชัน พอปรับเวอร์ชันเราก็ดาวน์โหลดโปรแกรมจากเว็บมานะจากเว็บไซต์ผมมาแล้วก็ติดตั้ง สมมุติว่าผมตอนนี้ติดตั้งเรียบร้อยเป็นเวอร์ชันใหม่ ก็เข้าเวอร์ชันใหม่ นะครับ เข้าเวอร์ชันใหม่ ครับ พอเข้าเวอร์ชันใหม่เสร็จแล้วลองดูเพิ่มนักเรียนใหม่จำหน่ายนักเรียนเก่าโอเคครับเป็นข้อมูลติดมากับตัวโปรแกรมไม่เอาแน่ๆเมื่อไม่เอาแน่ๆก็ผมก็ สมมติว่าผมเริ่มต้นโปรแกรมใหม่นะครับ โปรแกรมจะลบข้อมูลทิ้งโอเคโอเคโอเค เพราะฉะนั้น ไปดูที่เริ่มต้นโปรแกรมใหม่ข้อมูลหายเกลี้ยงนะครับ ครับทีนี้ เราก็เริ่มทำงานต่อได้เลยแต่ในที่นี้เราต้องการเอาข้อมูลจากเวอร์ชันเก่ามาขึ้นเวอร์ชันใหม่เพื่อปรับเวอร์ชัน เราไปที่จัดการระบบแล้วไปที่เรียกใช้ข้อมูลสำรองตรงนี้ นะครับต่อจากนั้นก็จะมีรหัสผ่าน ผู้ควบคุมระบบเพราะว่าข้อมูลข้างนอกจะมาทับโปรแกรมนะครับ ในที่นี้เราก็ตอบตกลงนะครับให้เครื่อง ผู้ใช้ท่านอื่นหยุดทำงานก็คือเครื่องลูกหยุดทำงานตกลง เสร็จแล้วเลือกไดโฟลเดอร์ว่า ตำแหน่งข้อมูลเรา อยู่ที่ไหน ตำแหน่งข้อมูล ไฟล์สำรองนะครับก็เลือกไดโฟลเดอร์ ครับเราเลือกจากตรงนี้ก็ได้เป็นอัตโนมัติ ในที่นี้ขอเลือกจาก Handy Drive แล้วกันเป็นได้ดี นะครับ จากนั้นก็เลือก Backup ทะเบียนตรงนี้ นะครับแล้วก็ select แล้วก็ตอบตกลง พอตอบตกลงแล้วก็เลือกโอเคนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะขึ้นข้อความว่าข้อมูลที่เรียกใช้เป็นข้อมูลจากเวอร์ชัน 6.03 ต้องการปรับ 6.04 ไหมตอบโอเค นะครับเสร็จแล้วการเรียกใช้ข้อมูลถูกต้องก็ตอบโอเค นะครับพอตอบโอเคแล้วเราลองไปดูเพิ่มนักเรียนใหม่จำนวนนักเรียนเก่า ข้อมูลจาก 6.03 ก็จะมาขึ้น 6.04 นะครับ ก็เรียบร้อย เพราะฉะนั้นในกระบวนการวิธีการเดียวกันนี้ เราสามารถที่จะย้ายเครื่องการทำงานจากเครื่องหนึ่งไปเครื่องหนึ่ง หรือย้ายจากที่โรงเรียนไปทำที่บ้าน วิธีการก็คือ ที่โรงเรียนก็เล่นเวอร์ชัน เข้าโปรแกรมเวอร์ชันนี้ ทำงานแล้วก็สำรองข้อมูลเก็บสู่ Handy Drive นะครับแล้วก็เอา Handy Drive ไปที่บ้าน ไปที่บ้านก็เรียกใช้ พอเรียกใช้ก็สามารถทำงานต่อได้ จากที่บ้านมาที่โรงเรียน ก็ใช้วิธีการเดียวกันก็คือเล่นโปรแกรมที่บ้าน แล้วก็สำรองลง Handy Drive เอา Handy Drive มาโรงเรียน พอมาโรงเรียนก็เข้าโปรแกรมที่โรงเรียนแล้วก็เรียกใช้ นะครับ ครับ ทีนี้เรามาดูการเอาโปรแกรมออก ตอนนี้ผมปรับเวอร์ชันจาก 603 ขึ้น 604 เพราะฉะนั้น 603 ก็ ไม่ได้ใช้แล้ว นะครับเมื่อไม่ได้ใช้แล้วเราก็สามารถที่จะเอาโปรแกรมออกได้วิธีการก็คือให้ติดตั้งซ้ำ ผมไปที่คอมพิวเตอร์ ไปที่ Drive C นะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง 604 อันนี้ 603 603 ไม่ได้ใช้แล้วผมก็ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็เลือก Setup ตอนนี้โปรแกรม ติดตั้ง 603 ก็จะ ค้นหาว่ามีการติดตั้งโปรแกรมอยู่ไหมนะครับ นี่ถ้าค้นหาพบ ก็จะมี ปุ่มให้เลือกว่า add remove ก็เอาเพิ่มเอาออก นะครับ ไม่ต้องใช้เพราะว่าเราไม่ได้เพิ่ม เอามาเพิ่มเอาออก reinstall ติดตั้งซ้ำก็ไม่ได้ใช้นะครับ ตัวต่อไป remove all ก็คือเอาออกทั้งหมด เราคลิกที่ตรงนี้ remove all นะฮะ Are you sure ต้องการลบออกจริงไหม Yes โอเคเรียบร้อยนะครับ พอเรียบร้อยตอนนี้เรามาดูนิดนึงนะครับ มาดูนิดนึง นี่คือตัวติดตั้ง 603 เราไปที่ทะเบียน 603 ตรงนี้โฟลเดอร์โปรแกรมและข้อมูล ครับ ข้อมูลถูกลบหมดเหลือเฉพาะ ไฟล์ระบบ เพราะฉะนั้น โฟลเดอร์ 603 ตรงนี้ลบทิ้งได้ ผมคลิกขวา delete ทิ้ง เรียบร้อยแล้ว ตัวอย่างตัวติดตั้งตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ delete ทิ้ง ครับ ตอนนี้ก็ตัวติดตั้งเวอร์ชัน6.04 นะครับ ก็ที่ดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ต ตัวนี้ก็ โฟลเดอร์โปรแกรมและข้อมูลเวอร์ชัน6.04 เวอร์ชันใหม่ นะครับ ครับ โอเค นี่คือวิธีการปรับเวอร์ชันใหม่ แล้วก็วิธีการเอาโปรแกรมออก นะครับ ทีนี้ดูที่หน้าจอนี่ 603 604 603 ไม่มีโปรแกรมแล้วไม่มีข้อมูลแล้ว คลิกเข้าไปก็เข้าไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ delete shortcut ตัวนี้ทิ้ง เหลือแต่ 604 604 เข้าได้ไหม 604 ก็ยังอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าคนละโฟลเดอร์กัน